สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหน้ากากนิดนึง <laughs> ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวดูบรรยากาศนะครับ งานสงกรานต์ที่เชียงใหม่กันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะ เพราะเนื่องจากว่าที่เชียงใหม่เนี่ยไม่ได้จัดงานปีใหม่เมืองมาสองปีแล้วด้วยด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็เลยไม่ได้จัดนะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่ได้กลับมาจัด ปีนี้ก็ยังไม่ได้ให้สาดน้ำหรือปะแป้งนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ให้ จัดในกิจกรรมที่เป็นลักษณะของงานพิธีที่เป็นประเพณีนะครับ อย่างเช่นสรงน้ำพระ แล้วก็อัญเชิญพระพุทธสีหิงค์มารดน้ำนะครับ แล้วก็มีขบวนแห่สาว สาวงาม ปั่นจักรยานกลางจ้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยนะครับ โดยบริเวณที่จัดงานก็คือตรงบริเวณที่อยู่ตรงประตูท่าแพถือว่าเป็นจุดหลักนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ จะมีการจัด กิจกรรมต่างๆเนี่ยภายในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยราวๆเกือบสี่สิบจุดในตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่า เป็นลักษณะของไม่ได้ ยิ่งใหญ่นะครับ ก็เป็นจุดๆตามวัดตาม ตามสถานที่ตามข่วงตามอนุสาวรีย์ต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้คือจุดใหญ่ที่สุดของการจัดงานสงกรานต์ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ ก็คือตรงบริเวณ ประตูท่าแพนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะทำพิธี เปิด เปิด วันพิธีเปิดงานสงกรานต์ที่ประตูท่าแพนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยจ้าแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีก่อนนะครับ ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยจ้าไป ภายในบริเวณตรงจุดที่เป็นซุ้มนี้นะครับด้านในก็จะมีการจัดประกวด เจดีย์ทรายนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของหมากพุ่มต่างๆนะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นผึ้งนะฮะนี่นี่ งดงามมากๆเลย นะฮะ นี่เขาทำเป็นดอกกุหลาบนะฮะ แล้วตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่บริเวณที่เขาประกวดก่อกองทรายนะครับนี่ จะสวยงามแล้วก็มีมีทั้งตุงแบบว่าอันนี้คือเรียกตุงไส้หมู นะครับแล้วก็ จะดีไซน์นะครับที่เขาแบบว่า ทำประกวดขึ้นมานะฮะงดงามมากๆเลย และด้านหลังเรานี่ก็คือสาวงามขี่รถกลางจ้องนะครับซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเชียงใหม่เลยนะฮะนี่นี่นี่ นี่สาวงามจริงๆนะฮะนี่ เห็นนะฮะ สวยมากเก่งมากแล้วแบบว่าปั่นจักรยานแล้วต้องยิ้มด้วยแล้วก็ ปั่นยังไงไม่ให้ล้ม <laughs> เพราะต้องขึ้นเนินด้วย เก่งจริงๆเดี๋ยวจุดต่อไปนะครับเราจะพาไปชม การอัญเชิญพระพุทธสีหิง ขึ้นขึ้นบุษบกนะครับเพื่อที่จะแห่ กลับมาที่ประตูท่าแพให้สรงน้ำพระกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่วัดพระสิงห์นี้เราจะได้เห็น พระสิงห์หรือพระสีหิงที่อัญเชิญขึ้นบุษบกหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ไม่เขายังไม่ได้อัญเชิญออกมาเดี๋ยวเรา จะพามาชมอีกทีตอนช่วงที่เขาแห่นะครับที่ว่าแห่ไปที่ประตูท่าแพนะฮะ นี่นะครับถือว่าโชคดีเขากำลังทำพิธีที่ว่าจะอัญเชิญพระสิหิงขึ้นบุษบกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตอนนี้ จะเราจะได้เห็นไหมแต่ที่เห็นที่อยู่ด้านหลังเนี่ยกำลังจะทำพิธีนะครับแต่ยังไม่ได้แบบว่าอัญเชิญออกมานะครับ
ชยมังคะเล นะปลาอิตาปัลลังเก เสปะทวิโภคะเล เสสัพพพุทธา อาคาปะโตปะโมทะ ตาปัตตังสุมังคลังสุปภาตัง สุขโน มังคลังสุปภาตังสุโห ตังสุขติ สุปทาทิตังกายกรรมังวาจากรรมังปทา นังปทาขินานิ สังฆังปณิทิเตปทาขินาปทาขินา กัตวานะ พันตาเตปทาขิเนชยันโตโพธิยา สักยานังนันทิวัฒโน
นิดนึงนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมจัดสถานจัด รถสะดวกให้เกิดความเรียบร้อย น้ำขมิ้นส้มป่อยที่จะส่งองค์พระปีนี้ก็คงแบบลดนะครับ เพียงเฉพาะท่านผู้ว่าราชการ และท่านนายกเทศมนตรีขอส่งน้ำขมิ้นส้มป่อยพอประมาณ นะครับสำหรับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศถนนคนเดิน ในวันสงกรานต์นะครับที่ตรงประตูท่าแพนะครับยามช่วงค่ำๆนะฮะแบบว่าร้านค้าเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเดิน ช้อปปิ้งเดินเที่ยวในถนนคนเดินนี้ด้วยนะครับเยอะเลยเดี๋ยวให้ดูนะครับ อืม นี่ความคึกคืนนะครับแล้วก็ อ่านักท่องเที่ยว เข้ามาเดินเที่ยวกันนะครับ มาเที่ยวช่วง วันสงกรานต์ที่เชียงใหม่นะฮะ อืม นักท่องเที่ยวก็คึกคักนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบมากเหมือนปีก่อนๆ ของกินเยอะมาก นะครับ นี่ ดูนี่ของกินเพียบเลย นี่นะครับก็นักท่องเที่ยวก็จะมาเดิน ถนนคนเดินนะฮะซึ่งปกติแล้วถนนคนเดินเนี่ยเขาจะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์นะฮะนี่เขาเปิดรับช่วงเทศกาลสงกรานต์หรืองานปีใหม่เมืองนะฮะนี่ อืม นะครับอันนี้เป็นบาร์บีคิวนะครับนี่นี่นี่บาร์บีคิว หมู อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ไส้อั่วสมุนไพร อันนี้ใครเคยกินบ้างนี่ขนมโกงเหน่งโบราณขนมโบราณนะฮะ อันนี้ขนม ปานิปุริกา <laughs> อุ้ยข้าวโพดย่างน่ากินมาก อันนี้ไก่อบน้ำผึ้งนะฮะนี่ดูน่ากินเชียว
พระประจำวันเกิด ขอเชิญ
จากเชียงใหม่ ใจ ยินดีจุ่มสลี
และทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศของงานสงกรานต์ที่เชียงใหม่นะครับหรือที่เขาเรียกว่า ประเพณีปีใหม่เมืองนะครับก็เราก็พาชมมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับจนถึงตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับกับบรรยากาศตอนค่ำไม่ว่าจะเป็นการแห่ พระพุทธสิหิงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นการพาเดินถนนคนเดินยามค่ำคืนนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับและยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ